สวัสดีครับ อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ วันนี้เป็น คลิปสั้นๆนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ ที่จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจนะครับ ก็เกิดความเสียหายที่ มีมูลค่าสูงได้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมพ่อแม่พันธุ์ส่งให้ลูกค้านะครับ เราจะส่งพ่อแม่พันธุ์ให้ลูกค้าเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ต้องเอาใจใส่ตรงไหนบ้าง ต้องดูแลตรงไหนเป็นพิเศษ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ พ่อแม่พันธุ์ จะตายง่าย ในระหว่างการขนส่งนะครับ เราต้อง ให้ความเอาใจใส่เป็นพิเศษในการเตรียมนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมก็มีส่งพ่อแม่พันธุ์ด้วย ก็เตรียมส่งพ่อแม่พันธุ์ให้ลูกค้าก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันหลัง intro นะครับ การเตรียมก็ สิ่งที่ควรจะมีนะครับ ก็คือหัวแร้งนะครับ หัวแร้งแบบถูกๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ 20 บาท ซื้อตามร้าน 20 บาทนะครับ 20 บาทนี้ก็ใช้ได้เป็นปีอยู่นะครับ มีหัวแร้งอันนึง มีขวดนะครับ ขวดก็ อันนี้เป็นขวดขนาดเล็ก ใส่ได้ 10 คู่ ใส่ได้ 10 ตัวนะครับ 10 ตัว 15 ตัวเนี่ย เต็มที่ 15 ตัวใส่ได้ ในกรณีที่ลูกค้าสั่งน้อยๆนะครับ 10 คู่อะไรเงี้ย เราก็ใส่ตัวเมียไปขวดหนึ่ง10 ตัวนะครับ ตัวผู้ไปขวดหนึ่ง10 ตัว แต่ถ้าจะสั่ง เยอะนะครับ เราก็ใส่เป็นขวดนี้ อาจจะเป็นขวดอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแค่นั้น ขวดนี้ก็ 800 มิลลิลิตรนะครับ ขวดนี้ใส่ได้ 50 ตัวนะครับ ไม่ควรเกิน 50 ตัว 50 ตัวก็คือรวมแถมด้วยก็เป็น 55 ตัวนะครับ เป็นขวดแบบนี้ ผมก็จะเลือกใช้อยู่ 2 ขนาดนะครับ ถ้ามันเกินจาก 10 คู่ 10 ตัวก็จะใช้เป็นขวดนี้ ไปเลยนะครับ อย่างส่ง 20 คู่ก็ใช้ขวดนี้ มันจะได้หลวมๆ จะได้ไปกันแบบสบายๆนะครับ ก็ 30 คู่ 40 คู่จนถึง 50 คู่ก็ใช้ขวดนี้นะครับ ถ้ามันเกินจาก 50 คู่ก็ใช้ขวดนี้หลายๆ ขวด อย่างเช่น 100 คู่ก็400 คู่ 200 ตัวก็ใช้ขวดนี้ 4 ขวด ขวดละ 50 ตัว อย่างนี้นะครับ เป็นต้น มีขวด มีหัวแร้งนะครับ แล้วก็ต้องมี เปลือกมะพร้าวที่ชุ่มน้ำนะครับ อันนี้ผมก็แช่ไว้แล้ว เพื่อเป็นการ ให้น้ำด้วงระหว่างเดินทางนะครับ ให้น้ำแมงระหว่างเดินทาง แมงเนี่ยอดอาหารได้เป็น สิบสิบวัน แต่อดน้ำ ได้ไม่นานนะครับ ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ย ถ้าไม่มีความชุ่มชื้นให้เขาเนี่ยแป๊บเดียวตาย 5 นาทีตายนะครับ ผมก็จะใช้เป็นชิ้นเปลือกมะพร้าวสับเหมือนกับที่เราทำหน้าอาหารเลย นะครับ อย่างนี้เพราะมันอุ้มน้ำน้ำก็อยู่ข้างในนะครับนี่ให้มันดูดกินได้ แล้วก็ต้องมีแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีชิ้นแบบนี้ด้วย อันนี้คือให้มันดูดน้ำส่วนอันนี้ให้มันยึดเกาะนะครับ ให้มันได้เกาะ ก็มีตามนี้4อย่างนี้นะครับ นอกจากแมงนะก็มี4อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาลงมือ เจาะขวดกันนะครับ เจาะขวดก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากอะไร เราจะใช้เป็นเหล็ก จิ้มไฟเอามาเจาะก็ได้นะครับ บางทีผมก็ใช้ช้อนส้อมนะครับ เอาลนกับแก๊สแล้วก็เจาะ เพราะว่าช้อนส้อมเนี่ยเจาะทีหนึ่งได้4รู การเจาะขวดนี่ก็ต้อง เจาะให้มันรูเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องระวังไม่ให้รูมัน ใหญ่เกินไปจนพ่อแม่พันธุ์ออกได้นะครับ จริงๆเขาก็ใช้ปลายเจาะนะ แต่มันยังไม่ทันร้อนนะไอ้ตรงนี้มันร้อนก่อนผมก็เอาตรงนี้เจาะก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็พยายามเจาะให้ ได้รูเยอะๆนะครับ อย่าขี้เกียจ ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ต้องเจาะให้รูเยอะๆเลย ให้มันได้ ระบายอากาศได้หายใจนะครับ อ๋อแล้วก็ต้องมีกล่องนะครับ ต้องมีกล่อง กล่องก็แล้วแต่ขนาดนะครับ อย่างวันนี้มีสั่ง10คู่มา2เจ้านะครับ ผมก็จะใช้กล่อง ไซส์แค่นี้กับขวดแค่นี้พอดี พอดีกันนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ เราต้อง เจาะกล่องด้วยนะครับ ขนส่งบางพื้นที่เนี่ย ก็ เข้มงวดเรื่องเจาะกล่องนะครับ แต่ที่ผมส่งอยู่เนี่ย ผมส่งแฟลตนะครับ ก็ เจาะได้เต็มที่เลยนะครับ เราก็ไม่ได้เจาะจนมันน่าเกลียดอะไรนะ ผมก็ไม่ได้ซื้อเครื่องเจาะกล่องแบบ คนอื่นกันนะก็ใช้มีดนี่แหละเจาะ ผมก็จะเจาะเป็นรูสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ใครจะเอาอะไรจิ้มให้เป็นรูก็ได้นะครับ แต่ผมเองเนี่ยผมเจาะเป็นรูสี่เหลี่ยมนี้ นะครับ แล้วก็เจาะแนวนี้จะเจาะ3รู แนวนี้รูหนึ่งนะครับ แนวนี้3รู แนวนี้รูหนึ่งก็คือ เรา พยายามให้อากาศมันแบบถ่ายเทได้เยอะๆนะครับนี่คือเรื่องของกล่อง เดี๋ยวเรา จะเจาะขวดนี้นะครับ2ลูกนี้แล้วกันเดี๋ยวจะ เอาลงกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขวดมาแล้วนะครับขวดที่เจาะเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ส่ง3ชุดนะครับ10คู่10คู่แล้วก็30คู่ ก็เจาะขวดก็ไม่ได้ มีแบบอะไรที่มันรูปแบบที่ตายตัวนะครับแค่เจาะให้มันมีรูก็พอ จะมองเห็นครับส่วนผมเองเนี่ยด้านล่างเนี่ยผมจะไม่เจาะนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะไม่เจาะเพราะว่าเวลาใส่ไปในรังเนี่ย เปลือกมะพร้าวเราเปียกน้ำจะได้ไม่ซึมลงไปทำให้รัง เปียกนะครับพอรังเปียกเนี่ย เดี๋ยวคนส่งของเขาจะเอา ถุงมาห่อให้เรานะครับ มันจะทำให้แมงตายได้แล้วก็ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเจาะมันนะครับเวลาใส่ลงไปเนี่ย น้ำที่มันออกจากเปลือกมะพร้าวเนี่ยมันมีโอกาสที่น้ำจะซึมออกไปได้มันจะได้ไม่ลงไปเปียกรังมันจะได้นอนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แต่ว่าใคร จะเจาะรูปแบบไหนเนี่ยมันไม่มีรูปแบบนะเอาแค่ว่าให้มีรูก็พอ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะทำชุดเล็กแล้วกันนะครับเพราะมีรังอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ใส่เปลือกมะพร้าวเลยนะครับ10กว่าตัวนี้อยู่ได้สบายในนี้นะครับหลวมๆเลยอยู่กัน ผมจะใส่อันนี้ลงไปนิดนึงก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ตายตัวอีกเหมือนกันนะครับ แค่ รูปแบบหนึ่งแค่นั้นเองที่ผม ทำให้ดูนะครับแต่อันนั้นลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ เอานี้ลงไปนะครับ ให้มันได้ยึดเกาะนะครับใส่ลงไปครึ่งขวดก่อนแล้วเดี๋ยวใส่แมงแล้วก็ค่อยใส่ที่เหลือนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ หลายๆคนก็ทำอยู่เป็นประจำแล้วแต่ว่าสำหรับ ช่วงนี้นะครับช่วงหน้าร้อนเนี่ยนี่ก็เมษามีนาแล้วเดี๋ยวก็เมษาพฤษภาจะร้อนมากช่วงเนี้ย ส่งแมงจะตายเยอะนะครับ ก็เลย เอามาย้ำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะครับส่งแมงช่วงนี้ ไม่งั้นแมงตายขึ้นมาเนี่ย เสียหายนะครับโดนเคลม บางทีแมง ไม่มีส่งให้ลูกค้าก็ต้องคืนเงินให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวเอาแมงมาใส่นะ กระมังพ่อแม่พันธุ์ก็ เอาหินทับไว้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเปิดฝาออกไปได้ หลายๆตัวมันก็ดันขึ้นมานะครับ ในนี้เอา หัวบากใส่ปนไปด้วย หัวบากมันอยู่ในขวด ไม่อยากผ่าขวดนะครับก็เลยตั้งไว้ให้มันออกมาเอง เราก็จะ ใส่แมงกันนะครับ กระมังนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ก็ใส่ไปเลย10 ตัวนะครับ อ๋อแมงมันยังปนกันอยู่ ผู้ตัวเมียยังปนกันอยู่3อันนี้ยังไม่ได้แยกตัวผู้ตัวเมียเราต้องแยกเองนะครับ ต้องแยกอีกทีนึง นี่4 5 6 7อันนี้ตัวเมีย8ก็10 ตัวเรา10 คู่เราก็จะแถมคู่หนึ่งนะครับ9 10เป็นมาตรฐานนะครับ แถม 10% ที่แถมเนี่ยเผื่อมันแมงมันจะไปตายนะครับ โอ้เกาะมือเจ็บ โอเค11 ตัว เวลามันเกาะมือนะครับเราอย่าไปดึงนะ ถ้าเราดึงเนี่ยเนื้อเราฉีกเลยนะครับเพราะมันเกาะ เล็บมันจะคมมากให้เราเป่าตูดมันนะครับเป่าตูดแล้วมันจะเดิน เป่าตูดแล้วมันจะเดินนะครับแล้วก็เอาออก เสร็จแล้วเราก็ ใส่เปลือกมะพร้าวเพิ่ม ให้เต็มเลยนะครับ ให้มันอยู่กับความชุ่มชื้นกับน้ำกับความเย็นนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ตาย เสร็จแล้ว ก็ ปิดฝาได้ เรียบร้อยนะครับนี่ มองไม่เห็นนี่นะครับเรียบร้อย ตัวผู้เสร็จแล้ว1 ขวด ในขวดนี้เราจะใส่ตัวเมียนะ กำมังนี้ ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมีย มันมีแต่หัวบากนะครับ กำมังนี้เป็นกำมังที่ ใส่พ่อแม่พันธุ์หัวบากไว้ เอากำมังล่างดีกว่า เอากำมังล่างเป็นฝัก หยิบผิดกำมังมา นี่มันควรจะเป็นกำมังนี้นะครับ เกาะที่ฝาเพียบเลย <laughs> เกาะที่ฝาเพียบเลยนะครับ นี่ ต้องเคาะมันก่อนนะครับ เคาะมันลงไปก่อน ต้องเป็นกำมังนี้ ที่ถูกต้องมันต้องเป็นกำมังนี้นะครับ อันนี้คือแยกตัวผู้ตัวเมียไว้แล้ว แยกตัวผู้ตัวเมียไว้แล้วหล่น นี่นะครับ โอเคก็ใส่ไป11ตัวเหมือนกัน แมงนี้ก็พักไว้จนพร้อมแล้วนะครับที่จะเดินทาง พักไว้3คืนแล้ว 7 8 9 10 11ครบแล้ว11ตัว11ตัวเสร็จแล้วเราก็ เหมือนเดิมนะครับเติม เปลือกมะพร้าว ลงไปให้เต็มขวด แล้วก็ ปิดฝา จะสังเกตว่าด้านตูดขวดผมจะไม่เจาะรูนะครับเวลาเรา ใส่ลงไปในกล่องเนี้ย น้ำจากในนี้มันจะได้ไม่ลงไปเปียกตูดกล่องนะครับ ถ้าตูดกล่องเปียกมีความชื้นเนี่ยเดี๋ยวคนส่งของก็จะเอาถุงพลาสติกมาห่อได้พอถุงพลาสติกมาห่อปุ๊บเนี่ยแมงในนี้ขาดอากาศ ตายได้เลยนะครับ โอเค เราก็ เจาะ กล่องนี้ให้เสร็จแล้วกันเนาะ เจาะกันตรงนี้เลย ผมส่งกับแฟลตนะครับปกติแล้วเนี่ย ขนส่งแต่ละที่เนี่ยเขาจะไม่รับสิ่งมีชีวิตนะครับ เราก็ต้องคุยกับเขานะคือหลายคนก็ สอบถามเข้ามานะครับว่าเขาไม่รับอะทำไงถึงจะส่งได้ ปกติเขาก็ไม่รับนะครับที่ผมส่งอยู่เนี่ยเขาก็ไม่รับเหมือนกัน ก็ผมก็ใช้วิธีให้เจ้าของสาขานะครับ คนที่เปิดแฟรนไชส์เนี่ยเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ย ติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่นะครับคือผมก็ไม่รู้ว่าเขาติดต่อไปที่ไหนนะครับแต่ เห็นว่าเป็นผู้จัดการสำนักงานใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อ แจ้งว่ามีลูกค้าเนี่ย ขอส่งสินค้านะครับก็คือเราเนี่ยไปขอส่งกับเขา โดยที่ ส่งแบบ ไม่ต้องรับประกันความเสียหาย เพราะว่าส่งพวกเนี้ย ที่บริษัทเขาไม่ค่อยรับเนี่ยเพราะว่าของมันเสียหายง่ายนะครับ แมงตายอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันตายง่ายพอแมงตายมันเนี่ยเขาขี้เกียจจะมารับผิดชอบให้เรานะครับ เขาก็เลยตัดปัญหาว่าไม่รับส่งไปเลย ทีนี้เราก็ถ้าเราจะส่งเราก็ต้องส่งภายใต้เงื่อนไขว่าเขาจะไม่รับประกันความเสียหายให้นะครับ อันนี้คือที่ผม คุยกับ เจ้าของแฟรนไชส์จนส่งได้นะครับคือถ้าส่งไปแล้วเนี่ยกล่องมันจะ บี้มันจะแบน แมงมันจะตายอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเป็นคน เคลมให้ลูกค้า 100% นะครับบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะไม่มามีส่วนรู้เห็นอะไรกับเราทั้งสิ้นนะ เขาถึงจะส่งให้เราได้นะครับ โอเคแล้วก็ เจาะกล่องเรียบร้อยแล้ว ใส่แมงไปนะครับเอาด้านที่ไม่ได้เจาะรูเนี่ยใส่ลงไป ปึ๊บนะครับเสร็จ ปิดนะครับ ก็ส่งได้เลย ปิดฝาติดสกอตเทปนะครับส่งได้เลยมันก็จะเป็นรูอยู่อย่างนี้นะครับให้อากาศเนี่ยถ่ายเทเข้าออกได้นะครับรูอย่างเงี้ย โอเคก็เสร็จนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ เราก็ทำเป็นกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ผมก็มาย้ำว่าช่วงนี้เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการส่งพ่อแม่พันธุ์ ไอ้แมงในกระมังนี้มันก็ปั้มจะออกนะ มันจะออกไวมากนะครับ จริงๆมันก็มีเทคนิคนะครับ เนี่ยเวลาเราเก็บแมงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แมงเนี่ยมันจะปีนขึ้นมาอย่างเดียวเลย เราก็ต้องคอยกวาดมันลงไปจริงๆก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับเอาน้ำมันพืชนะครับชุบผ้าก็ได้เอามาทาขอบๆนี้นะครับ ทาขอบๆเนี่ยแมงมันก็จะขึ้นไม่ได้ขึ้นมาได้แค่นี้มันก็จะร่วงนะขึ้นมาได้แค่นี้มันก็จะร่วง เราก็ไม่ต้องคอยนั่นมันแต่นี้ผมไม่ได้ทานะไม่ได้ทาไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะ แพ็คส่งให้ลูกค้า ให้ครบนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูช่องอิทธิพัทธ์ฟาร์มของเราแล้วมีความ สนใจที่จะเลี้ยงด้วงนะครับเลี้ยงด้วงสาคูด้วงมะพร้าวเอาไว้ เป็นอาหารทานเองนะครับหรือว่า อยากจะเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเป็นแล้วเราทำการตลาดได้ดีเนี่ยอาจจะเป็น รายได้หลักของครอบครัวเหมือนกับหลายๆคนที่เขาทำกันได้นะครับทีนี้มันก็ต้องเริ่มจากการเริ่มต้นเลยนะครับการเริ่มต้นที่ถูกวิธีเนี่ยผมแนะนำว่าควรเริ่มต้นจากชุดทดลองเลี้ยงนะครับซึ่งทางอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูของเราเนี่ยมีชุดทดลองเลี้ยงนะครับ พร้อมจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับในราคา1ชุด300บาทนะครับ4ชุด 1,200 ลดให้เหลือ 1,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นระบบโอนเงินนะครับแต่ถ้าเป็นระบบเก็บเงินปลายทางก็สามารถสั่งซื้อได้ในระบบเก็บเงินปลายทางนะครับโดย1ชุดจะมีค่า COD เพิ่ม30บาทนะครับกลายเป็น1ชุด330 4ชุด 1,100 บาทนะครับก็เพื่อนๆที่สนใจสามารถสั่งชุดทดลองเนี่ยเอาไปฝึกทดลองกันได้นะครับ ถ้ามีความสนใจนะครับติดต่อมาได้โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0658164951 นะครับหรือว่าจะเอาเบอร์โทรนี้นะครับไปแอดไลน์แล้วก็ ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับหรือว่า เพื่อนๆคนใดท่านใดที่สะดวก Facebook นะครับก็ แอดเฟซผมมาได้นะครับแล้วก็ทักมาได้ใน Messenger ตาม Facebook อิทธิพัทธ์ทวีธนาวงศ์ที่ขึ้นให้อยู่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมกันถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามขอความกรุณาขอความอนุเคราะห์นะครับกดติดตามให้ด้วยก็จะเป็นการขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปในอนาคตด้วยก็จะพยายามทำคลิป ออกมาให้หลากหลายนะครับออกมาให้เยอะๆที่สุดเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้ามาดูแล้วก็เรียนรู้เอาไปปฏิบัติทำกันได้จริงนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ